ลิซ่าสวนรัฐบาลอย่าโยนความผิด 4 สสก้าวไกล ยันรายงานแลนด์บริดจ์เนี่ยตัดแปะหลอกลงทุนก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ก็เป็นประเด็นอย่างมากนะครับที่ 4 สสก้าวไกลเนี่ยลาออกจากคณะกรรมการนะครับของแลนด์บริดจ์นะครับโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยที่มีการลาออกเนี่ยก็ด้วยเหตุผลนะครับที่ออกมาที่สสของพรรคก้าวไกลเหตุผลชัดเจนก็คือเรื่องของว่าเอ๊ะนะครับการรายงานเนี่ยนะครับมีการตัดแปะนะครับมีการหลอกลงทุน มีการไม่ชัดเจน มีข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนไม่นี่แต่สิ่งที่นะครับรัฐบาลออกมาสวนว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับที่ลาออกเนี่ยเพราะเล่นเกมทางการเมือง แต่ไม่เคยเอาข้อมูลว่าเอ๊ะแล้วบอกว่าเนี่ยมีครบถ้วนสมบูรณ์นะครับให้ข้อมูลอย่างนี้ทำไมรัฐบาลถึงไม่เอาข้อมูลเหล่านี้มาแย้งล่ะครับ ถ้าวันนี้รัฐบาลบอกว่าทางพรรคก้าวไกลเล่นเกมการเมืองเพราะว่านะครับ ทางคณะกรรมการได้รับรายงานผลออกมาทั้งหมดเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่มีอะไรทำไมถึงไม่เอาออกมายันกับสสก้าวไกลล่ะครับในเมื่อสสก้าวไกลบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการตัดแปะนะมันมีการเป็นหลอกนะข้อมูลไม่ครบถ้วนนะข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ ทางรัฐบาลนะครับหรือทางกรรมาธิการนะครับ ออกมาสิครับ ออกมาบอกเลยอ๋อนี่นะครับข้อมูลเป็นแบบนี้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 นะครับมันครบถ้วนแบบนี้มีข้อมูลแบบนี้ก็เอาข้อมูลออกมาชนกันครับถ้าเอาข้อมูลออกมาชนกันผมรับประกันได้เลยว่าประชาชนจะคิดได้ว่าเฮ้ย นั่นแน่ใครโกหกใครเล่นการเมืองใครเล่นสกปรกถูกต้องไหมแต่วันนี้นะครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาให้ความเห็นว่าที่เขาออกนะครับเขาลาออกจากกรรมาธิการเนี่ยเนื่องจากว่าความไม่ชัดเจนนะครับในการศึกษาแล้วนะครับแทนที่จะไม่ชัดเจนเนี่ยที่แทนที่จะต้องมีการศึกษาให้ครบถ้วนเนี่ยกลับจะมีการสรุปนะครับจะมีการสรุปเพื่อให้ผ่านไปเพื่อให้โครงการนี้ผ่านไปซึ่งแน่นอนครับมันจะมีผลกระทบนะครับซึ่งเขาก็ออกมาอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนผมก็ทำคลิปเอาลงเอาไว้แล้วแต่สิ่งที่รัฐบาลออกมาไม่ว่าจะเป็นคุณสุทินคุณธนากรหรืออะไรฝ่ายรัฐบาลที่ออกมา กลับพูดแต่เพียงว่า ก้าวไกลเล่นเกมการเมือง แต่ไม่ทำไมไม่เอาข้อมูลที่มีทั้งหมดออกมายันกันด้วยข้อมูลล่ะครับในเมื่อนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาลาออกเพราะข้อมูลที่เขาบอกเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่านะครับรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยสสก้าวไกลน่ะไม่เห็นก็ประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้เห็นประโยชน์ของประชาชนก็ต้องเอาข้อมูลออกมาแย้งเพื่อให้ประชาชนรู้นี่ไงคือข้อมูลที่มันถูกต้องข้อมูลที่มันดีข้อมูลที่นี่และก้าวไกลไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ประเทศชาติกับประชาชนก็ออกมาพูดสิครับไม่ใช่ใช้วาทกรรมแต่ไม่เอาข้อมูลหลักฐานออกมาพูดแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ประชาชนทุกคนนะครับมีข้อมูลมีสมองมีคิดและก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลต่างๆที่ออกมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเฮ้ยแลนด์บริดจ์ดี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 แต่ตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มขึ้นเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มีข้อสงสัยแบบนี้แบบนี้ตอนนี้คำถามเรื่องของแลนด์บริดจ์มันยังไม่ชัดเจนว่ามันดีจริงไหมมันชัดเจนไหมมันต้องมีการศึกษา แต่วันนี้รัฐบาลกลับไม่เอาข้อมูลออกมาเฮ้ยตัวเองศึกษามาอย่างดีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์ออกมาให้ประชาชนได้รู้เลยครับทำไมไม่กล้าเอาออกมาครับแต่มาบอกว่าวันนี้สสก้าวไกลเล่นการเมืองก็เขาเป็นนักการเมืองไม่ให้เล่นการเมืองแล้วจะให้เล่นอะไรครับมันก็ต้องเล่นการเมืองเลยครับและก็บอกได้เลยครับว่าถ้าเป็นไปตามที่สสพรรคก้าวไกลบอกนะครับก็สมควรแล้วครับเพราะเหตุผลอะไรข้อมูลอะไรยังไม่ชัดเจนแต่จะรีบสรุปเพราะอะไรครับเพราะต้องการให้โครงการนี้ผ่านหรือเปล่าครับงบประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทนี่มันหอมหวานหรือเปล่าครับเพราะ 10% นี่มันคือเป็นแสนล้านหรือเปล่าครับ มันเป็นเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่าครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการหลายๆโครงการที่ผ่านมาเพราะรัฐมนตรีและกรรมาธิการในโครงการนั้นๆเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่าสมรู้ร่วมคิดกันหรือเปล่านะครับแล้วเอาใช้วิธีพวกมากลากไปหรือเปล่าทำให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในโครงการต่างๆเยอะแยะมากมายแต่วันนี้โครงการแลนด์บริดจ์ที่ออกมามูลค่ามัน1 จุดล้านล้านและพรรคก้าวไกลเขามองเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรผิดปกติมีอะไรไม่ถูกต้องมีอะไรไม่นี่เฮ้ยเราไม่เอาดีกว่าเราถอยออกมาดีกว่าเพื่ออะไรครับเพราะการที่ถอยออกมาก็ทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาทำให้ประชาชนต้องรีบไปหาข้อมูลหาความจริงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถูกป่ะมีการปกปิดหรือเปล่ามีการเอื้อประโยชน์หรือเปล่าจะมีการทุจริตหรือเปล่ามีการคอร์รัปชันหรือเปล่ามีการหลอกกันหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้ารัฐบาลคิดว่าพรรคก้าวไกลทำไม่ถูกต้องเอาข้อมูลออกมาเลยครับว่าเฮ้ยวันนี้ ที่พรรคก้าวไกลบอกข้อมูลที่ออกมานะครับทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงแต่ข้อมูลอีกด้านมันเป็นอย่างนี้พรรคก้าวไกลก็เอาออกมาสิครับเก่งจริงเอาออกมาครับอยากเห็นครับประชาชนอย่างผมอยากเห็นครับ ผมไม่ได้สนับสนุนก้าวไกลผมไม่ได้เชียร์ก้าวไกลสุดที่แต่ผมต้องการข้อมูลเพราะวันนี้นะครับผมสังเกตได้อย่างคือพรรคก้าวไกลเวลาออกมาพูดเอาข้อมูลออกมาพูดด้วยแต่ทางรัฐบาลเวลาที่ออกมาแย้งไม่เคยมีข้อมูลออกมาแย้งแย้งคำเดียวใช้วาทกรรมเล่นการเมืองบ้างแหละไม่เห็นกับประเทศชาติบ้างแหละไม่เห็นกับประชาชนบ้างแหละเอื้อให้กับต่างชาติบ้างแหละไม่เห็นกับผลประโยชน์ของประเทศชาติพูดอยู่แค่นี้เก่งจริงเอาข้อมูลออกมาครับลิซ่าสวนรัฐบาลอย่าโยนความผิด4 สสก้าวไกลนะครับยันรายงานแลนด์บริดจ์เนี่ยตัดแปะและก็หลอกลงทุน ภัคมลสวนรัฐบาลอย่าศาสตร์วาทกรรมก้าวไกลไม่เห็นความสำคัญภาคใต้โยนความผิดให้4 สสลาออกจากกรรมาธิการแลนด์บริดจ์ยันรายงานศึกษาโครงการเหมือนตัดแปะหลอกลงทุนเมื่อวันที่ 13 มกราคมนางสาวภัคมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อรองโฆษกของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการลาออกของสสก้าวไกลในคณะกรรมาธิการวิสามัญแลนด์บริดจ์ว่าที่รัฐบาลจะเบี่ยงเบนประเด็นเรื่องการตัดสินใจในการลาออกของกรรมาธิการวิสามัญแลนด์บริดจ์ทั้ง 4 คนของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้คำถามที่ดิฉันเห็นว่าสำคัญก็คือทำไมรัฐบาลไม่ตอบคำถามที่พรรคก้าวไกลตั้งเอาไว้เพื่อให้สิ้นข้อสงสัยนั่นแหละครับคือประเด็นในเมื่อพรรคก้าวไกลลาออกและเขาก็มีการตั้งคำถามไว้ รัฐบาลต้องตอบคำถามและเอาหลักฐานมายันว่าเฮ้ยที่พรรคก้าวไกลบอกไม่ใช่ไม่เป็นความจริงนะพรรคก้าวไกลเล่นการเมืองพรรคก้าวไกลกำลังทำให้ มันไปไม่ได้ทำไมถึงไม่ตอบครับแต่ตอบเพียงแค่สั้นๆโดยใช้วาทกรรมแค่นั้น ก้าวไกลย้ำเสมอว่าเราเห็นด้วยกับการพัฒนาเศรษฐกิจภาคใต้แต่ในการแถลงข่าวเมื่อวานก็พูดชัดว่าเราตั้งคำถามเรื่องของรายงานศึกษาโครงการที่เหมือนกับตัดแปะเลือกข้อมูลแค่บางด้านคำถามหลายอย่างขาดความชัดเจนแต่ทำไมรัฐบาลเร่งรีบเอาไปโฆษณาขายต่างชาติจนมีคนมองว่าเหมือนหลอกให้เขามาลงทุนหรือไม่ ดังนั้นอย่าศาสตร์วาทกรรมว่าก้าวไกลไม่เห็นความสำคัญในการพัฒนาภาคใต้เลยสิ่งที่ท่านควรทำคือ แสดงให้เห็นว่าแลนด์บริดจ์เป็นโครงการที่คุ้มค่าต่อการลงทุนตอบคำถามที่เราสงสัยและที่สำคัญคือตอบคำถามของประชาชนในพื้นที่ที่หลายคนก็ยังไม่เชื่อในโครงการนี้เช่นกัน ที่ผ่านมากรรมาธิการพรรคก้าวไกลทำเต็มที่แล้วในการตรวจสอบแต่หลังจากที่ประชุมพยายามรวบรัดให้อนุมัติรายงานศึกษากรรมาธิการก็ปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วเพราะรายงานจะถูกส่งเข้าห้องใหญ่เราจึงยืนยันไม่ขอเป็นส่วนหนึ่งของตายางที่ส่งรายงานที่ยังไม่สามารถตอบคำถามให้ครบถ้วนเข้าสู่สภา ส่วนที่รัฐบาลยืนยันว่าหน่วยงานตอบคำถามครบถ้วนชัดเจนตามที่กรรมาธิการก้าวไกลตั้งคำถามไปก็เปิดรายงานหรือแล้ว ไฮไลท์มาเลยว่าตรงไหนที่ตอบคำถามแล้วสื่อมวลชนประชาชนจะได้เห็นด้วยอันนี้ถูกต้องเลยครับ อันนี้ถูกต้องเลยครับถ้าเกิดว่ารัฐบาลยืนยันว่าหน่วยงานเนี่ยตอบครบถ้วนแล้วนะครับตอบกรรมาธิการครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็เปิดเลยครับว่าคำถามนะครับที่พรรคก้าวไกลเนี่ยตั้งคำถามเอาไว้เนี่ยเปิดรายงานหรือเอาเฉพาะไฮไลท์มาก็ได้ว่าเฮ้ยอันนี้ไงคำถามของพรรคก้าวไกลก็นี่ไงเขาตอบแบบนี้ไงเขาตอบอย่างนี้ไงแต่สิ่งที่ตอบเนี่ยมันไม่ชัดเจนหรือเปล่ามันไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่าอย่าลืมนะครับว่าวันนี้ถ้าการสรุปรายงานแล้วเอาไปใช้เนี่ยแล้วคิดดูว่าถ้าต่างประเทศเขา ไม่โง่หรอกครับเขาลงทุนเป็นหลักล้านล้านแบบนี้ นะครับเป็นหลักแสนล้านเป็นหลัก1 ล้านล้านเนี่ยเขามาลงทุน แน่นอนครับการศึกษาของประเทศไทยที่คุณเอาไปนำเสนอ วันนี้สมมตินะครับเราศึกษาแบบนี้เข้าข้างตัวเองเอาไปนำเสนอเพื่อให้เขามาลงทุนแต่ก่อนเขามาลงทุนเขาจะต้องมาศึกษามาอะไรแล้วถ้ามันไม่ได้เป็นจริง ข้อมูลนั้นคือข้อมูลหลอกลวงนะครับ ข้อมูลหลอกลวงโดยรัฐบาลของประเทศไทยเป็นการหลอกลวงให้นักลงทุนมาลงทุนความเสียหายมันจะเกิดขึ้นขนาดไหนครับ ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยมันจะเกิดขึ้นขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากให้เขาลงทุนเราก็ต้องศึกษาให้รอบด้านให้ตอบคำถามทุกอย่างได้ไม่ใช่วันนี้นะครับทำเพื่อให้ผ่านไปแล้วหลอกให้เขามาลงทุน ถ้าเขามาลงทุน แล้วมันไม่ได้เป็นตามนั้นคำถามคือแล้วถ้าเงื่อนไขว่าถ้าเขามาลงทุนแล้วไม่ได้เป็นไปตามที่นะครับมีการ พิจารณามีการที่ศึกษา รัฐบาลต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่าต้องการันตีอะไรหรือเปล่าและใช้งบประมาณหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนสงสัยและก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับสสทั้ง4คนเนี่ย ยังไม่อยากให้นะครับการส่ง นะครับรายงานนี้สมบูรณ์ไปให้กับรัฐสภา นะครับแต่ทางคณะกรรมการใช้วิธีพวกมากหน้าไปพวกกันเนี่ยยังไงก็จะส่งให้ได้ เขาก็ลาออกสิครับ จะอยู่ทำไมล่ะครับเขาก็ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนร่วมด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลจะมาตอบคำถามที่นะครับพรรคก้าวไกล4คนเนี่ยออกมาแถลงและข้อมูลเนี่ยยังไม่สามารถตอบคำถามได้แต่บอกว่าเพียงแต่ว่าเล่นการเมือง ผลประโยชน์ของเรื่องนี้โครงการนี้มันมหาศาลหรือเปล่าอยากให้ผ่านเพราะอยากให้งบประมาณลงไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะครับ ดังนั้นขอย้ำว่าอย่าพยายามหาความชอบธรรมด้วยความพยายามโยนความผิดให้กรรมาธิการทั้ง4ที่ลาออกตามสิทธิ์เลยสิ่งที่จะสร้างความชอบธรรมได้คือการตอบคำถามที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติให้สิ้นข้อสงสัยเสียดีกว่าถูกต้องเลยครับ วันนี้ถ้ารัฐบาลนะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ย ประชาชนเริ่มสงสัยแล้ว ว่าการศึกษาเนี่ยมันดีหรือเปล่าโครงการนี้มันดีจริงหรือเปล่ามันศึกษารอบด้านครบถ้วนแล้วมันสามารถที่จะนะครับการลงทุนครั้งนี้ มันจะคุ้มค่าคุ้มประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่า หรือสุดท้ายเราจะเป็นเหมือนกับต่างประเทศที่ให้ประเทศอื่นมาลงทุนแล้วไม่สามารถที่จะนี่ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องโดนยึดนะพื้นที่ตรงนั้นในการลงทุนหรือเปล่าอันนี้มันก็มาทั้งหมดอย่าลืมนะครับว่าการที่ให้ต่างประเทศมาลงทุน เขาต้องมีสัญญาต้องมีอะไรต้องเข้ามาแล้วจุดประสงค์เขาอาจจะรู้ว่าเฮ้ยโครงการนี้มันอาจจะไม่คุ้มทุนแต่ถ้าเขาเข้ามาลงทุนแล้วมีสัญญาว่าเขาถ้าเกิดเขาลงทุนแล้วเขาไม่คุ้มเขาจะต้องได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นทั้งหมดหรือเปล่าเพื่อทำต่อไป มันก็คือการขายชาติไกลๆหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตั้งเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ผมเองสนับสนุน ทุกโครงการผมสนับสนุนหมดถ้าเป็นโครงการที่ทำให้ความเจริญของประเทศเป็นประโยชน์ของประชาชนแต่โครงการนั้นต้องพิจารณาให้ดีและให้รอบคอบนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบในภายภาคหน้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ